เป็นหนี้แปดล้าน เวลาเขามาทวงหนี้นั่นแหละครับ แฮ่งทุกข์หนัก มันจึงเป็นที่มาว่าผมเป็นอย่างขึ้นดิ้นรนอยากสิปลดหนี้ให้ได้ อยากสิมีอิสรภาพให้ได้คันเฮาบ่เปลี่ยนวิธีคิด ชีวิตเฮาก็คือเก่า ฉะนั้นเฮาก็ต้องหาอาชีพที่สองอาชีพที่สามเข้ามาให้มีรายได้เพิ่มเสริมเข้ามาเท่านั้นแหละ ชื่อต่อพงษ์สุขประเสริฐอายุห้าสิบห้าปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาขอนแก่นของเราครับ ผมในคนสกลนครนะครับ ก็พ่อแม่ก็ค้าขายขายของมันก็ต้องตื่นแต่เช้านะครับ ผมเนี่ยหาเงินเรียนมาตั้งแต่น้อยพ่อแม่เฮาก็อยากให้เป็นข้าราชการ เพราะว่าจะได้เงินเดือนกินประจำได้เบิกข้าราชการเบิกค่ารักษาเบิกยังได้นะครับ เป็นผอ.มีเงินเดือนหลายบ่ถ้าว่าหลายก็ว่าหลายหาหกหมื่นก็ว่าได้อยู่ แต่ว่ามันก็มีหนี้คันบ่มีก็กู้ มีหยังให้กู้กู้หมด เฮ็ดคือเก่าอยู่มันบ่มีครับ มันต้องเปลี่ยนวิธีใหม่เฮาต้องลองของใหม่ๆลองเฮ็ดแนวใหม่ๆสิ่งที่บ่เคยเฮ็ดมันอาจสิให้ผลตอบแทนเฮาหลายกว่าหันก็ได้ อินดีมีสินค้าทุกแนวนะครับของอินดีมีอาหารเสริมสกินแคร์นะครับและมีสินค้าอุปโภคบริโภคมีนำกันหมดเลย เขาเรียกว่ารวบรวมผู้บริโภคร่วมคนกินคนใช้ร่วมกันซ้ำนี่แหละมันก็เห็นว่ามีรายได้กลับขึ้นมาตอนแรกผมกับมาเฮ็ดอยู่นี่ว่ามองเป็นอาชีพเสริมได้สักเดือนละ สองสามหมื่นก็เอาแล้วละแต่มันบ่แม่นพอเฮ็ดเข้ามาแล้วมันได้หลายกว่าฮอตคิดว่าโอ้เฮาสิได้ สองสามหมื่นมันได้เดือนละแสนสองแสนสามแสนเกือบหกแสนก็มีมันก็เลยเห็นว่าโอ้ธุรกิจอินดีมเฮามันบ่ได้แม่นว่าสิมาเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมเด้ต่อไปมันสิเป็นอาชีพหลักก็เลยอยากบอกพี่น้องว่าอินดีมเนี่ยมันบ่แม่นเป็นอาชีพเสริมมันเป็นอาชีพที่สองเป็นอาชีพที่สามแล้วถ้าเพิ่มมันเป็นอาชีพหลักเฮาซ้ำอยากสิฝากไว้ว่าครับว่าพี่น้องเฮานะครับสารพัดปัญหา สารพัดหนี้ อินดีมแก้ให้ได้หมดทุกๆคนเฮ็ดได้ทุกอาชีพเฮ็ดได้เพราะอยู่นี่มีแพลตฟอร์ม มีระบบออนไลน์มีระบบออฟไลน์นะครับ ซึ่งผู้บริหารเขา support เฮาทุกอันแล้วนะครับมีสินค้าที่สุดยอดพรีเมียมอยู่ทุกอันอยู่ครับคันเฮามาเฮ็ดอยู่นี่แล้วนะครับมันสิทำให้ชีวิตเฮาดีขึ้นคันเห็นโอกาสดีแล้วคันบ่คว้าไว้ โอกาสนั้นก็หลุดลอยไปนะครับอยากให้พี่น้องได้เบิ่งว่าคันโอกาสมาหาเฮาแล้วก็อยากให้คว้าไว้แล้วก็สุดท้าย อยู่ที่ใจเฮากล้าพอคันอยากเป็นชีวิต ก็ลงมือทำลงมือเฮ็ด ตอนนี้เดี๋ยวนี้ รับรองว่าท่านสำเร็จไปนำกัน